หวัดดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้สิมาเว้าข้อดีข้อเสีย แล้วก็วิธีแก้ข้อเสียของโรงงานฉีดพลาสติกขึ้นรูป หรือซาชุนโคงจังครับผม แต่ก่อนที่สิไปฮอดข้อดีข้อเสีย และก็วิธีแก้ไข ก็สิปูทางให้เพื่อนๆได้ฟังคร่าวๆว่า โรงงานฉีดพลาสติกขึ้นรูปนี่บ่ได้จ่ายเงินเดือนตามกรมเบิดทุกโรงนะครับผม บางโรงก็บ่จ่ายเบี้ยขยัน หรือที่เราเรียกกันว่าชูชานี่แหละครับ ชูชานี่แหละ หรือเบี้ยขยันวันอาทิตย์นี่แหละ แล้วก็บางโรงก็จ่ายค่ากะแค่ ปกติกรมแรงงานเขาให้จ่าย 7 ชั่วโมง บางโรงเขาก็จ่ายแค่ 3 ชั่วโมง ขอให้มีประมาณนี้นะครับ ก็หลายๆอย่างครับผม แต่ว่าก็ให้รู้ว่าโรงงานฉีดพลาสติกขึ้นรูปนี่บ่ได้จ่ายออปชั่นเต็มแบบที่กรมแรงงานบังคับมาเบิดทุกโรงนะครับผม แต่โรงงานที่สิพูดถึงก็คือโรงงานของผมเอง แล้วก็ประสบการณ์ที่ผมเคยเฮ็ดมาผ่านมาทุกโรงงานนะครับผม ล่ะ มาไปเข้าข้อดีข้อเสียแล้วก็วิธีแก้ไขกันเลยครับเพื่อนๆ ข้อดีของโรงงานฉีดพลาสติกขึ้นรูปซาชุนคงจัง ข้อที่ 1 ก็คือเป็นสะอาดครับผม สำหรับคนเดินไลน์ แต่ว่าช่างนี่บ่ต้องถามถึงครับ ว่าแม่นไปเผาถ่าน คันเป็นช่าง สะอาดเพราะหยังครับผม โรงงานพลาสติกส่วนมากอะ ลูกค้าสิมาเบิ่งงานมาดีลงานอยู่ตลอดนะครับ โรงงานก็เลยสกปรกบ่ได้ แต่ก็สิมีผู้ลางคนมาเถียงผมเนาะ แม่นบ่ว่าโรงงานข้อยคือสกปรกแท้ มันมีหลายเหตุผลครับ เหตุผลยกตัวอย่างเช่น เหตุผลแรกก็คือ ออดิตผ่านแล้วลูกค้าบ่ค่อยมาครับ เหตุผลที่สองก็คือโรงงานของคุณเป็นบริษัทลูกส่งต่อไปทอดๆ ซึ่งลูกค้ามาเบิ่งแค่บริษัทแม่นะครับผม บ่ไปเบิ่งบริษัทลูกของคุณ โรงงานของคุณก็เลยบ่จำเป็นต้องสะอาด นี่คือเหตุผลคร่าวๆครับผม ว่าโรงงานของคุณทำไมถึงสกปรก แต่ว่าส่วนมากแล้วโรงงานสะอาด แล้วก็การแต่งตัวไปเฮ็ดงาน แต่งตัวไปแบบชิลๆ บ่แม่นชิลๆครับผม ผู้ใดสิแต่งตัวไปจั่งใดก็แบบว่าบ่ต้องป้องกันอิหยังมากมาย ใส่แค่ผ้าใบ นอกหั้นก็แต่งตัวสวยๆ เลิศๆไปเลยครับผม อันนี้คือข้อดีข้อที่ 1 คร่าวๆนะครับผม ข้อดีข้อที่ 2 ก็คือเงินดีครับผม เปรียบเทียบใส่โรงงานอื่นแล้ว โรงงานฉีดพลาสติกขึ้นรูปนี่ เงินค่อนข้างที่จะดีมากๆ นะครับผม เพราะหยังติ เพราะว่ามีโอบังคับให้เฮ็ดทุกมื้อครับผม แล้วก็มีกะ ก็สิได้เปรียบในเรื่องของค่ากะ แล้วก็ค่าโอทีบังคับทุกมื้อ แล้วก็ได้เบี้ยขยันทุกอาทิตย์ครับผม เพราะว่างานมันหลายโรงงาน อันนี้คือยกตัวอย่างเป็นโรงงานอะไหล่ตู้เย็นนะครับผม แล้วผมสิเพิ่มให้อีกนิดนึงสำหรับโรงงานอะไหล่รถยนต์ที่เคยเฮ็ดมา กะโรงงานอะไหล่รถยนต์นี่ส่วนมากแพลนมันจะนิ่งนะครับผม โรงงานอะไหล่ตู้เย็นแพลนจะบ่ค่อยนิ่ง โรงงานอะไหล่ตู้เย็นนี่เป็นอิหยังที่ปวดหัวมาก โรงงานอะไหล่รถยนต์บ่ปวดหัว เขาเลยแพลนงานได้ครับ อะไหล่รถยนต์ส่วนมากนี่ก็ ถ้ามีงานก็จะบ่มีหนักคือจั่งอะไหล่ตู้เย็นครับ ส่วนมากก็มีมาเรื่อยๆ หยุดอาทิตย์ตลอด เฮ็ดเป็นบางเสาร์ หรือก็หยุดเสาร์อาทิตย์ครับ โรงงานอะไหล่รถยนต์ แล้วก็ข้อดีข้อที่สามคือบ่ต้องย้านตกงานครับผม งานหลายค่อนข้างมั่นคงครับผม บ่ต้องห่วงว่าสิตกงาน บ่ต้องห่วงว่าสิได้เงินน้อย อันนี้สำหรับอะไหล่ตู้เย็นเด้อ อะไหล่แอร์ อะไหล่เครื่องซักผ้า อันนั้นบ่ฮู้ แต่ว่าอะไหล่ตู้เย็นนี่เฮ็ดมา 10 กว่าปีนี่ งานหลายตลอดครับผม อันนี้คือข้อดีเนาะครับผม ไปหาข้อเสียกันเลยบัดทีนี้ มาถึงข้อเสียนะครับผม ข้อเสียของโรงงานฉีดพลาสติกขึ้นรูป หรือซาชุนคงจัง ข้อเสียข้อที่หนึ่งก็คือ งานเร็วแฮงพี่น้อง งานเร็วเร็ว แบบ แฮ่งเร็วอยู่ก็แฮ่งเฮ็ดให้มันเร็วนะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด เอายกตัวอย่างนะครับผม ที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้ แฟนผมเฮ็ดเดิน 18 ประกอบแทบจะหมดทุกจุด แล้วออกงานออกมาสองตัวครับผม อันนี้คร่าวๆ นะครับผม เดิน 18 วิ รวมแบบเปิดแบบหยัง เฉพาะเดินน้ำหล่อเย็นนี่ 18 วิ รวมเดิน รวมไอ้แบบเปิด รวมเบิดกระบวนการที่เขาเอิ้นไซเคิลไทม์นี่ ก็ประมาณ น่าจะประมาณ 40 วิ น่าจะได้อยู่ดอก 40 วินี่คือเฮ็ดเบิดทุกอย่างต้องออกมา งานสองตัวต้องแล้วนะครับผม จักซั้นงานกองอาญากพี่น้อง อันนี้ข้อเสียข้อที่หนึ่ง แล้วข้อเสียข้อที่สองพี่น้อง เฒ่าแก่กับหัวหน้างานนี่ จี้เอางานแฮงพี่น้อง จี้งานเสีย จี้เอางาน ถ้าเงินเดือนเขาจ่ายตามกลม ทุกโรงจะประมาณนี้หมดครับผม ถ้าจ่ายตามกลมเขาจี้เอางาน ส่วนนั้นผู้ลางคนบอกว่าโรงงานข้อยชิวๆ โรงงานเจ้าชิวๆ นะครับผม ข้อยบ่เชื่อดอกว่าคันโรงงานเจ้าจ่ายตามกรมมันสิชิวๆ ได้ ผมบ่เชื่อดอกอีหลี ล้านเปอร์เซ็นต์ คันโรงงานเจ้าจ่ายตามกรมจะไปชิวๆ ไม่ได้ แต่ถามว่ามีบ่ ผมก็คิดว่าน่าจะมีอยู่ครับ อาจจะมีนะ จ่ายตามกรมแล้วก็ไปชิวๆ แต่ว่าอะไหล่ตู้เย็นผมว่ามันบ่ชิวดอก มันชิวบ่ได้ครับผม เพราะว่ามันเอายอด เอางานแฮง ส่งจั่งใดก็ส่งบ่ทัน ข้อที่ 3 ครับผม ข้อเสียข้อที่ 3 เอา ข้อเสียคือหลายข้อแท้ งานหลายแฮงพี่น้อง บ่ได้พักเลยพี่น้อง แบบว่าเฮ็ดให้กระทบกับชีวิตมากเลย อีหลี กระทบแฮง กระทบต่อชีวิตมาก ออกกะมานี่ ต้องฟ้าวนอนครับผม บ่ได้มีเวลาไปเฮ็ดหยังครับ เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ตลอด เปลี่ยนกะนี่ก็ต้องนอนครับ ไปไสบ่ได้ เพราะว่าต้องพักผ่อน อันนี้ข้อเสียข้อที่ 3 ข้อเสียข้อที่ 4 แม่นบ่พี่น้อง มันงานหลาย มันก็ได้เงินหลายแล้วบัดนี้ งานหลายเงินหลายพี่น้อง ค้างเงินแล้วบัดนี้ ข้อเสียข้อที่ 4 โรงงานพลาสติกอะไหล่ตู้เย็นนี่ ค้างเงินเดือนซั้นแหล้วครับ กันปัญหาอิหยังเฮาก็เบื้องลึก เฮาก็บ่ฮู้แล้ว แต่ส่วนมากนี่ค้างเงินบ่อยซะเหลือเกินครับ โรงงานฉีดพลาสติกนี่ อะไหล่ตู้เย็นนี่ เอาข้อต่อไป ข้อเสียข้อต่อไป ข้อสุดท้ายครับ ข้อเสียข้อที่ 5 ถ้าเป็นโรงงานขึ้นใหม่นะครับผม ถ้าเป็นโรงงานขึ้นใหม่นี่ จะเจ๊งยับไวแป๊บเดียวครับผม บางโรงอยู่ได้แค่ 2 ปี บางโรงอยู่ได้ 5 ปี บางโรงอยู่ได้ 8 ปี แป๊บเดียวเจ๊งครับผม ถ้าโรงงานใหม่ครับ แต่ถ้าโรงงานมาตรฐานเก่าๆ แล้วนี่ก็บ่ค่อยเจ๊งครับผม ถ้าไปสมัครงานต้องถามเขานำเด้อว่าโรงงานนี้อยู่มาจักปีแล้ว คัน 10 ปีขึ้นนะ พอผ่านอยู่ครับผม เอาไปต่อบาดนี้พี่น้อง บาดนี้มาฮอดวิธีการแก้ปัญหาของข้อเสียเด้อพี่น้องเด้อ ข้อเสียข้อที่ 1 แม่นบ่ครับผม เฮาสิจัดการมันได้จั่งใด คืองานเร็วแม่นบ่ครับ แม่นบ่ครับ คือเฮาต้องเรียนรู้ให้เร็วนะครับผม เพราะว่าเขาจ่ายเงินเฮาแพงครับผม เขาก็จี้เอางานเป็นธรรมดา เขาก็ปรับงานให้มันเร็วเป็นธรรมดาครับผม ถ้ามันบ่เร็วเกิน ถ้ามีคนอื่นเฮ็ดได้อยู่ เฮาก็คิดว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดได้ครับผม เรียนรู้ให้เร็ว หาวิธีการทางลัด หาว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดให้มันเร็ว เรียนรู้ให้เร็วครับผม อันนี้ก็แก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่งครับผม บาดนี้วิธีแก้ไขข้อที่ 2 จัดการปัญหาข้อที่ 2 คือเถ้าแก่กับหัวหน้าจี้งานแม่นบ่ครับผม จี้งานเสีย จี้เอางานมันได้หลายๆ ถ้าจ่ายตามกรมนี่เถ้าแก่จี้แน่นอนครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือ อันนี้ค่อนข้างที่จะแก้ยากนิดนึงนะครับผม เพราะว่าถึงเฮาจะตั้งใจ แต่มันก็มีคู่กะเฮาคือกันครับ เพราะว่ามันเฮ็ดงานหนึ่งเครื่อง มันมีเช้าเดิกเปลี่ยนกันอยู่ ก็บางคนก็ เอาตัวรอดได้ก็ดีไปครับผม เอาตัวรอดไปมื้อๆ ไป ถิ่มกรรมถิ่มเวรให้คู่กะเจ้าของ <laughs> มันก็เลยค่อนข้างที่แก้ยากนะครับผม แก้งานเสีย กะเช้าก็ว่ากะดึก กะดึกก็ว่ากะเช้า อันนี้ต้องคุยกันนะครับ คู่กะรับผิดชอบร่วมกันนะครับผม วิธีแก้ไขปัญหานี่ก็ยากนิดนึง ก็ต้องรับฟังแล้วก็คู่กะก็ต้องคุยกันนะครับผม ข้อที่ 3 งานเยอะไม่ได้พักนี่ ต้องรีบนอนเด้พี่น้อง ออกกะมานี่อย่าไปหาเฮ็ดแนวอื่น จั่งซั้นไหลตายอีหลี เฮ็ดงานลองไทม์นี่เมื่อยไหลตายเด้พี่น้อง ห้ามไปทางอื่นครับ ถ้าแข็งแรงอยู่ก็ไปได้นะครับผม แต่ถ้าอายุหลายก็คือสิบ่ไหวแล้วครับ ออกกะมานี่ต้องฟ้าวอาบน้ำ กินข้าวนอนอย่างเดียว ไปเฮ็ดหยังบ่ได้ อันนี้คือวิธีแก้ไข บาดนี้ข้อเสียข้อที่ 4 ค้างเงินเดือนแม่นบ่พี่น้อง ค้างเงินเดือนนี่พี่น้อง อย่าให้ค้างเกิน 2 เดือน เพราะว่ากรมแรงงานรับผิดชอบแค่หนึ่งคนนะ รับผิดชอบแค่ 7 ล้านวอนพี่น้อง ก็เลยตีคร่าวๆ ก็ประมาณ 2 เดือนเนาะ อย่าให้เถ้าแก่ค้างเกิน 2 เดือนครับผม ถ้า 2 เดือนกว่านี่ลาออกไปเบิกเงินอยู่กรมแรงงานโลด อันนี้คือวิธีแก้ไขสำหรับเถ้าแก่ที่มักค้างเงินเดือนครับผม อย่าให้เขาค้างฮอด 3 เดือน 4 เดือนคือผมนะครับผม เขาสิตายปะ ปัญหามันหลายอย่างครับ ข้อที่ 5 ครับผม โรงงานขึ้นใหม่นี่มันจะเจ๊งเร็วแม่นบ่ ข้อเสีย ก็คือวิธีแก้ไขปัญหานี่ จัดการปัญหานี่ก็คือ ในช่วงที่งานหลายนะครับผม ให้รีบกอบโกยครับผม เฮ็ดงานพักผ่อนนอน เฮ็ดงานพักผ่อนนอน เก็บเงินอย่างเดียว แล้วบาดถ้ามันโรงงานสิไปบ่ได้นี่ สังเกตมันสิค่อยๆ ค้างเงินครับผม ค้างเงินแล้วเลื่อนจ่าย ค้างเงินแล้วเลื่อนจ่ายอยู่ตลอดนะครับผม ถ้าเขายังจ่ายอยู่ถูๆ ไถๆ ไปได้นี่ก็อย่าให้มันเกิน 2 เดือนครับผม อย่างที่บอกไปนั่นล่ะ เพราะว่าโรคกรมแรงงานเขารับผิดชอบแค่ 7 ล้านวอนครับ ต่อหนึ่งคน อย่าให้มันเกิน 2 เดือนครับผม คันเกิน 2 เดือนก็ฟ้าวลาออกไปเอาเงินอยู่กรมแรงงานโลด กะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับข้อดีข้อเสียตามประสบการณ์ที่ผมได้พบเจอมาโดยตรงนะครับผม บ่ได้ไปลอกเลียนไผ ตามที่เคยเฮ็ดมา ข้อดีข้อเสียก็ประมาณนี้ ผมก็จะจัดการกับข้อเสียประมาณนี้ครับผม แล้วโรงงานพี่น้องนี่ครับ โรงงานพลาสติกที่เฮ็ดอยู่มีข้อดีมีข้อเสีย พี่น้องจัดการปัญหาจั่งใด ปัญหาในงานพี่น้อง มาเว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้อง ให้เป็นประสบการณ์สำหรับน้องๆ EPS Thailand ที่ชุดใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผม สำหรับโรงงานฉีดพลาสติกขึ้นรูป เป็นตามาเฮ็ดบ่ เว้าสู่พี่สู่น้อง เว้าสู่น้องๆ EPS ที่จะเข้ามาฟังครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชมครับผม สวัสดีครับ